นับจากนี้ไปท่านจะได้รับชมการ test ลมเข้าหมวก สไตล์ PZ RACING กราบสวัสดีชาว PZ Racing ทุกท่านนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูหมวกใหม่กันนะครับ ที่ร้าน FastTrack ระยองครับผม จะอยู่ตรงข้าม แหลมทองเก่าครับ ตอนนี้ก็เรียกว่า Passion โอเคเราไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะดูว่าจะมีหมวกรุ่นไหนที่เราสามารถเอามาใส่กับหัวเราได้บ้างครับ บางทีก็ หมวกที่ดีที่สุดก็ไม่ได้เหมาะสมกับหัวเราที่สุดนะครับ ต้องไปลองครับของพวกนี้ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ร้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ซอยนี้ โอเค ขวามือเรานี่ก็ ร้าน FastTrack ระยองนะครับ อ่านว่า FastTrack ไหม น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่ผมก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ครับ ตอนนี้เราชั่งใจแล้วเหลืออยู่2ตัวนะครับ ในตัวเลือกของเราก็คือโชเอะครับ กับ X-Lite เดี๋ยวดู X-Lite ตัวนี้นี่ มีแค่ไซส์ L ไซส์เดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันก่อน X-Lite นี่หมวกอิตาลีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแข่งของอะไรนี่ World Grand Prix
World Superbike
World Superbike นี่โชเอะจะเป็นไซส์ M นะครับตัวนี้ จะรู้สึกติดๆอยู่ประมาณแถวนั้นมันเหมือนทรงมันต่ำอยู่ ใช่ไหม
ไม่ตามหรอก ข้าม
แล้วแบบคางจะยื่นออกมา
ต้องกดลงไปอีก
ไหนนะครับ
เออ
เดี๋ยวมาลองของ X-Lite มาดูภายในของ X-Lite นะครับก็จะเป็นสีเขียว แต่นิ่มครับ ผมว่านิ่มกว่าของโชเอะ
คนละสไตล์
แล้วแต่ชอบ เดี๋ยวพอดีอ่ะ เป็นไซส์ L ที่พอดี
ต่างกันวะเมื่อกี้ลองดูไอ้ช่วงนี้ กับขอบตามันก็พอๆกันเลย
L ที่พอดี L เหมือน M ตัวเนี้ยครับ
L ของ X-Lite มันเหมือนกับ M ของโชเอะ
อันไหนมันเก็บเสียงได้ดีกว่าพี่ เทียบสองตัวนะ
น่าจะเป็นโชเอะ
เก็บเสียงดีกว่า ตัวนี้ได้เบาเบากว่านะ
แต่มุมมองอันนี้จะดูแบบกว้างกว่า แล้วน้ำหนักเบากว่าครับ
นะ
โอเคเดี๋ยวไปตัดสินใจกัน นับจากนี้ไปท่านจะได้รับชมการเทสลมเข้าหมวก สไตล์ PZ RACING ชิวของตัวโชเอะมันจะ ตัวนี้มันจะเก็บเสียงได้ดีกว่า แต่ลักษณะภายในการลู่ลมอะไรเงี้ยมันก็พอๆกันนะ มาดูของ X-Lite อ่ะมันจะเป็นฟิลมันเหมือนประกบไม่สนิท เหมือนจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้าง ถ้าสรุปแล้วราคาต่างกัน 7,000 ผมว่าผมเอา X-Lite นะครับ เพราะอย่างน้อยก็ได้เบา และหมวกตัวนี้ก็เป็นตัวแข่งด้วยครับ นะครับ เอาไปขอบ เป็นของ World Superbike เดี๋ยวหลังจากใช้งานไปสักพักเดี๋ยวมารีวิวอีกทีครับว่าเป็นยังไงบ้างกับ X-Lite ตัวนี้ ก็หลังจากได้หมวกมาเราก็มาลองเทสกันสักหน่อยครับ โอเค ไปกันเลยครับผม ก็เส้นทางนี้ก็จะมีโค้ง บ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าโค้งว่าหมวกจะสั่นจะคลอนไหม แล้วเดี๋ยวก็ไปลองทางตรงๆยาวๆกัน ก็ ฝากถึง X-Lite Thailand ด้วยนะครับผม สำหรับชิลกับสปอยเลอร์หลังนี่ ผมยินดีน้อมรับนะครับ ถ้าจะเป็นสปอนเซอร์ให้ แต่รู้สึกว่าชิลใส่นี่แบบแสบตามากเลย แดดนี่แบบเข้ามาเต็มๆ คือตอนนี้ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนชิลครับ ก็เลยต้องจำใจขี่ไปแบบนี้ก่อน นี่โปรโมทให้เต็มที่เลยนะครับเนี่ย โอเคเข้าโค้งก็รู้สึกว่า หมวกแบบ ไม่ส่ายอะครับ แบบนิ่งดี แต่คือน้ำหนักนี่แบบเบามากๆเลย ขนาดติด ตัวอะแดปเตอร์ GoPro ไว้ด้านหน้านะครับ ก็มีน้ำหนัก แบบน้ำหนักเยอะอยู่ ก็ยังรู้สึกว่าเบากว่าหมวกเก่าที่ผมใช้อยู่ เดี๋ยวจะไปลองทางตรงๆกันนะครับ ออกถนนใหญ่ก่อน ลองใช้ความเร็วสูงๆว่าหมวกจะมีสั่นมีคลอนไหม เพราะก่อนหน้านี้หมวกลูกเก่าผมนี่แบบ เวลาขี่ความเร็วไม่ต้องอะไรมากครับ ประมาณ 103 104 นี่แบบ ที่เห็นกล้องสายๆก็คือ รถหน้าไม่ได้สายนะครับ เป็นที่หมวกคอนครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ความเร็วสักประมาณ 130 ก่อนแล้วกันครับ โอเค ก็ถือว่านิ่งนะครับ ความเร็วที่ 130 เสียงลมนี่ไม่มีเข้านะครับ แต่เสียงด้านนอกเข้าอยู่ ไม่รู้ว่า หมวกนี้เปิดรับเสียงจากทางด้านหลังหรือเปล่านะครับ แต่คือ สามารถตัดลมได้ดีครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มความเร็วจากเมื่อสักครู่กัน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ก็ยังนิ่งอยู่ครับ โอเค เสียงลมมีเข้าบ้างเล็กน้อย แต่โอเคถือว่าเงียบกว่าลูกเก่าที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม